โอเคนะครับทุกคนเรา กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนลง mod ในเกม Melon Playground นะครับ Melon Sandbox ที่มันอัปเดตแล้ว เออเนี่ยนะครับเกม Melon Sandbox นะครับ ก็นี่นะครับให้เราโหลดอันนี้นะครับ mod สำหรับเมลอนนะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ mod Melon Sandbox นะครับ นี่นะครับ mod สำหรับ Melon Sandbox นะครับ mod Melon Sandbox นะครับ ก็กดติดตั้งเลยนะครับ หรือก็ พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับนะครับ มันก็เจอเหมือนกันนะครับ บางเครื่องอาจจะไม่เจอนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราต้องเปิดเน็ตด้วยนะครับ เพื่อเป็นการนั้นนะครับ มันก็จะมีทุกอย่างให้ทุกคนกด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับกำลังอัปเดต นี่นะครับ พอคุณคุณกดเข้ามาแล้วนะครับ คุณเลือกอะไรก็ได้นะครับ เช่นผมจะเลือกอันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วผมจะกดติดตั้งอันนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ก็ ให้รอโฆษณาจบนะครับ
เอาละครับหลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนาน ก็ถึงเวลาเริ่มต้นความ
โอเคนะครับ พอโฆษณาจบแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับนี่แหละครับ แล้วมันก็ติดตั้งแล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดคุณอยากติดตั้งเยอะก็ติดตั้งเยอะนะครับ อยากติดตั้งน้อยก็ติดตั้งน้อย แล้วหลังจากนั้นคุณก็เข้าไปที่ Melon Playground นะครับ แล้ว Melon Sandbox ดิ ก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ ให้มันขึ้น ของผมต้องรอนะครับ แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ นี่นะครับ มันก็เริ่มมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ให้มันเสร็จ ถ้าเกิดคุณโหลดมาเยอะนะครับ ให้ให้มันเสร็จก่อนนะครับ จนตรงนี้หายไป หืม
มึงบอกกับไผ